ติดมือ โอ้ เนื้อมัน เนื้อมันแบบ เนื้อปลา ระวังก้าง อันนี้ก็ท้องลักไส้ เห็นบ่ ท้องลักไส้ เปิดท้องลักไส้ มันฮ้อน เนาะ เอาขึ้นมา มันก็บ่ฮ้อน นี่ก็เป็นแบบคีบ โอ้ คีบกระดูกมันบ่ โอ้ คีบกระดูกมันพี่น้อง เอาวางจังซี่มันจังบ่ฮ้อน มันสิได้เย็นๆ ไง สลัดเอาตัวเนาะ เนาะ แซ่บ แซ่บ เลิศ เคี้ยวปากรวบๆ มันปอบ ฝนตก ทั้งฝนทั้งลม พี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้ำท่วมเมลเบิร์นหั่น แซ่บ อยู่แต่บ้านนี่แหละ บ่ไปไสดอก แต่ว่าแถวที่ยายชมพู่อยู่ มันถนัดเช้านี่ มันโนนมันสูงอยู่ บ่ท่วม ท่วมทั้งอื่น ทั้งเมลเบิร์น ทั้งแบบว่าลุ่มๆ แหม พี่น้องเอ้ย ยายชมพู่ก็บ่ไปไสแหละ อยู่แต่ในบ้านน่ะ มันเลือดแต่มันแต่เนี่ย แซ่บ มากินกัน กินข้าวเที่ยงกับหยังพวกเจ้า ซื้อลอตเตอรี่ เดี๋ยวก็กินข้าวกัน มันได้ไปซื้อลอตเตอรี่ซื้อเบอร์เงินเบอร์ทองไม่มากยังมีอยู่เลย ขายไปได้หมดเด้มันอยู่ที่เท่าไหร่ นี่12 13นี่ที่13บอก แซ่บ เลือดสมันอันนี้เหรอ กินข้าวหลายๆได้โตเร็วๆ เสียโชคดีแต่พี่น้องสุขุสุขคน มันเลือดสนใจนี่เอาหัวมันก่อนนี่ หัวมันเห็นบ่ โอ้ กินแบบตายอดตายอยาก แฟนคลับว่า ตายอดตายอยากสิได้กินดีปะนี่บ่ เขากินแบบมีความสุข ข้าวน้ำข้าวกับนี่ กัน เกือบตื่นห้องได้ยินปะ ย้ำไหนกันย้ำนั่น ให้ขับไปใจ กินข้าวทำไมไม่โตสักทีไม่อ้วนเลย ไม่ไปไหนมาไหนอยู่แต่อย่างเดิมไปเดี๋ยวคิดถึงมันหลายไปหน่อยจำเพจก่อนคิดถึงมันหลาย คิดถึงมันอยากกินหมด เนาะ โอ้กินข้าวแซ่บค่ะ ตาม ตามมันมา เลิศ เหมือนกัน ผู้ใดว่า เฒ่าแล้วกินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับอย่าไปเสียเด้อ ยายชมพู่กินข้าวแซ่บแซ่บ51 ปีดอกกินข้าวแซ่บนอนกระดับหัวถึงหมอนหลับเลยพี่น้องเอ้ย ใครอยากกินข้าวแซ่บ จากหัวถึงหมอนนี่หลับไม่ต้องกังวลอย่างเลย มาซื้อน้ำผึ้ง นมผึ้งนมผึ้งกับยายชมพู่ยายชมพู่ขายนมผึ้ง กินแล้วกินข้าวแซ่บ นอนหลับสบายมากไม่มีกังวลมันอย่างแล้วตื่นขึ้นมาสดชื่น นมผึ้งยายชมพู่ขายน้ำผึ้งน้ำ มาเด้อ เนาะ เลิศ มันคักจ้ะ ไปบ่คักคักคนเดียว ดอกแค่ดอกแค่ แม่กับโอ้ยยายกินเหมือนอยู่เมืองไทยเลยนั่น อยู่ต่างประเทศ ออสเตรเลีย หากินง่ายกว่าอยู่เมืองไทยอีกสิบอกให้ มีฮอดหวกมีฮอดกบมีฮอดอึ่ง ว่าแต่มีเงินซื้อได้กินหมด นกขุมก็มี เดี๋ยวมาลุ้นกัน กินนกขุมโซ่ คันไม่ได้กินนกขุมโซ่ก็เอานกตัวนี้แหละ มันลองบอกเลขอยู่99 99ทุกงวด บอกจ้าเกียร์เก่าๆมันสิมาออกงวดนี้ซะบอก ทุกงวด99 99หลอกให้ยายผู้เสียเงินเพราะเลข99นี่หลายบาทแล้วเด้คันออกงวดนี้ก็สิได้ทุนคืนอยู่มันออกนี่เด้องวดนี้ซื้อแม่ม99นี่เอ้า มันเลิศสิมันแต่น ต้องระวังกัน เบิ่งไปเลยเนื้อมัน เนาะ เลิศๆ สะแมนแตน คือตึกห้องแล้ว ติดมือ เอาไปเนี่ยเนาะ มันแซ่บ